สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านทั้งมือใหม่มือเก่ามือเก๋าและก็เจ้ามือนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับในการรีวิว อินดิเคเตอร์ หนึ่งตัวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อินดิเคเตอร์ ที่มีชื่อว่า RSI นะครับ Relative Strength Index ตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเราจะมาคุยกันแบบสบายๆนะ ไม่มีการซีเรียสแล้วผมก็จะพยายามจะไม่ตัดต่อมากด้วยนะครับ มาคุยกันแบบเพื่อนคุยกันนะครับ นี่ RSI นะครับ หลักการการทำงานนะ ถ้าเราจะได้ยิน โค้ดต่างๆที่เขาใช้กันนะครับ มันก็จะใช้หาจุดหลักๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะอธิบายอยู่แค่ สอง จุดนะครับ จุดแรกเนี่ยจะบอกอธิบายเรื่องเกี่ยวกับแรงซื้อแรงขายของราคานะครับ ส่วนอย่างที่สองนะครับผมผมจะอธิบายเรื่องหาการ หาจุด bullish bearish หรือการกลับตัวของราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ เรามาดูกันในโปรแกรมของ TradingView นะครับ ด้านบนที่เขียนว่า Indicator นะครับ ให้เราค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า RSI ได้เลยนะครับ อ๋อโทษทีครับ นะครับ ให้พิมพ์ R ปุ๊บมันก็จะขึ้นนะครับ Relative Strength Index เนาะให้เรากดคลิกที่หนึ่งตัวนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาด้านล่างนี้นะฮะ RSI มันจะบอก แรงซื้อแรงขายจุดแรกยังไงบ้างนะครับ นะครับ จุดแรกนะครับ บอกแรงซื้อแรงขายที่ผมบอกเนาะ อืม นะฮะ มันจะมีกราฟนะครับ อยู่ด้านบนจะอยู่ด้านล่างนะฮะ มีของมีเป็นมีช่วงของราคาด้วยนะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ มันจะบ่งบอกถึงว่า ราคาของหุ้นตัวนี้นะครับ มีแรงซื้อมาก นะครับ จะเป็นจุด เจ็ดสิบ นะครับ ห้าสิบ กับ สามสิบ โอเคไหมครับ อืม นะฮะ จุดด้านบนนี้จะเป็นจุด เจ็ดสิบ นะครับ จุดด้านล่างนี้เป็นจุด สามสิบ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค นะครับ จุดตรงกลางจะเป็นจุด ห้าสิบ ทีนี้ผมจะ บอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินอาจารย์ท่านไหนสอนมานะครับ ก็เก็บของผมไว้ เป็นวิจารณ อ่า วิจารณญาณไปอีกสักคนหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าผมจะพยายามที่จะไม่สอนเหมือนคนอื่น เพราะว่า ผมมีแนวคิดแล้วก็เห็นจุดที่มัน แปลกแหวกแนวกับคนอื่นนะครับ ใช้ในการ เทรดนั่นเองนะครับ ก็อย่างของผมเลยนะ ผมจะใช้ RSI ในการหาจุด bullish bearish เนาะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาอธิบายจุดแรกก่อนนะครับ จุดแรงซื้อแรงขายของราคา นะครับ ด้านบนนี้จะเป็นเส้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของจุด RSI นะครับ บ่งบอกไว้ว่าถ้าถ้าของ R ราคาของ RSI นะครับ สูงเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันบ่งบอกถึงว่าจะมีแรงมีแรงซื้อของราคามากเกินไปนะครับ หรือเราจะได้ยินคำว่า overbought ใช่ไหมครับผมนะฮะก็คือมัน over เกินไปแล้วครับ มันซื้อมากๆเกินไปแล้วเนาะ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างนะครับ ก็บ่งบอกถึงว่า นะครับ ถ้า RSI ถึงด้านล่างก็หมายถึงว่ามีแรงขายมากเกินไปนะครับ ก็คือเราอาจจะได้เคยได้ยินคำว่า oversold นะฮะ ทีนี้ถามว่าแอดครับแล้วเราเข้าออกตาม RSI ได้ไหมนะครับ ผมก็จะมองว่า RSI เนี่ยครับมันไม่ใช่จุดจุดเข้าจุดออกนะครับ เป็นจุดที่ถ้าเราใช้ RSI ในการการดูกราฟเนาะก็จะมองว่าเป็นจุดที่ต้องระวังดีกว่านะครับ ไม่ใช่ว่า RSI ถึง เจ็ดสิบ แล้วมันราคาก็จะลงไปทุกครั้งเป็นมันมันไม่เสมอไปเนาะโอเค เรามาอยู่จุดทั่วไปนะครับ เวลา RSI นะครับถึงจุด overbought เมื่อไหร่นะครับนะอย่างเช่นจุดนี้นะครับ RSI นะครับเกินทะลุ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วพอมันเกินไปเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับ มีแรงซื้อมากๆ ก็เกิดการมีแรงขายเข้ามานะครับ พอมีแรงขายราคาก็ลงนะครับ RSI ก็ลงเห็นใช่ไหมครับ อืมทีนี้นะถ้าเราเข้าออกตาม RSI ตรงนี้ได้ไหมนะมันอาจจะมองว่าได้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะมองว่าให้มองเป็นจุดเฝ้าระวังจะดีกว่านะครับ เฝ้าระวังยังไงนะครับ คือเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคด้านต่อไปดีกว่าเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงอ่า oversold กันมากนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะตรงนี้นะฮะราคานะครับ มีการทิ้งลงมาเรื่อยๆเลยเนาะมีแรงขายลงมาจนจุดถึงประมาณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ นั่นบ่งบอกว่าอะไรครับ ตรงนี้มันมีแรงขายมากๆมากๆนะครับเท่ากับว่านะครับนักลงทุนบางกลุ่มก็จะมองว่าตรงนี้จะจะชวนที่จะเข้าซื้อแหละเพราะว่ามันขายมากเกินไปนะครับพอเข้าซื้อมากๆก็จะมีการราคาก็จะยกยกขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่แหละครับเป็นการจุดหาจุดแรงซื้อแรงขายของ RSI นะครับแต่ถามว่าเข้าออกได้ไหมนะครับ มองว่าเป็นจุดเฝ้าระวังดีกว่า เพราะว่าผมไม่ถนัดในการใช้ RSI เข้าออกนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะฮะมันถึงจุด เจ็ดสิบ ถูกต้องไหมครับ แล้วมันมีแรงขายขึ้นมาหน่อยเนาะพอพอมีแรงขายขึ้นมาหน่อยอะทีนี้ราคา RSI มันมันย่อลงนะครับ แต่ราคามันสูงขึ้นอ่ะเห็นไหมครับ มันก็บ่งบอกว่าเออเนี่ยถ้าเราถ้าเข้าเท่าออกตาม RSI มันไม่ได้นะครับ เพราะว่า RSI ไม่ได้บ่งบอกถึงเทรนด์นะครับนี่ข้อเสียของมันเนาะข้อเสียของมันคือไม่ได้บ่งบอกถึงเทรนด์แต่มองบ่งบอกถึงแรงซื้อมากเกินไป แรงขายมากเกินไปนะครับ ทุกๆ ครั้งอย่างอย่างตัวยกตัวอย่างตัวนี้นะนะกับราคาเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับช่วง sideway ของราคาเนี่ย RSI มันโอ้โหสูงขึ้นสูงลง ดูน่ากลัวไหมดูน่ากลัวจริงๆ ราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ sideway มานานมากเนาะราคาไม่แทบไม่วิ่งเลยอยู่ในกรอบที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะแต่ RSI นะครับเป็นไงครับ ส่งขึ้นส่งลงตลอดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้การ RSI เนี่ยมันมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเอ้ยจุดนี้เป็นจุดน่าเข้าซื้อมากนะผมจะมองว่าเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวัง เมื่อ RSI อยู่ oversold มากๆ ก็เฝ้าระวังนะครับ เฝ้าระวังว่าถ้ามีแรงซื้อขึ้นใหม่นะครับ เราอาจจะเข้าซื้อก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราดู RSI อย่างเดียวนะครับ ผมก็จะมองว่ามันมันไม่สมบูรณ์นะมันไม่สมบูรณ์ในการเทรดนะแล้วทำยังไงทีนี้นะผมจะบอกว่าให้เพื่อนลองใช้ลองตีนะครับ แนวรับแนวต้านดูก่อนนะตีแนวรับแนวต้านอย่างไรนะครับ ถ้าผมจะตีแนวรับแนวต้าน ผมมองเป็นโซนแนวรับแนวต้านดีกว่าเนาะยกตัวอย่างอ่าตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้เราจะเห็นว่ามันมีการเกิด oversold ขึ้นอ่าโทษที overbought เนาะแรงซื้อมากเกินไปนะครับ แนวรับแนวต้านตัวนี้มันอยู่บริเวณไหนครับนะครับอยู่บริเวณนี้ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้มันมีการตึ๊ดๆกลายเป็นแนวรับนะครับ กลายเป็นแนวรับของก้อนนี้นะ ทีนี้เมื่อมีมีแกะเกิดแรงซื้อมากๆมากๆที่ผมบอกทุกครั้งที่ใครที่เคยได้เรียนกับผมเนี่ยนะครับ เวลามันมีการเกิดแรงซื้อมากๆมากๆแล้วนะครับ มันจะเบรกแนวรับแนวต้านถูกต้องไหมครับเนี่ยนะฮะแนวแนวรับแนวต้านมันอยู่โซนประมาณนี้เนาะอืมนะพอมันมีแรงซื้อมากๆนะครับเนี่ย RSI บอกว่ามีแรงซื้อมากๆแหละมีแรงซื้อมากๆเลย มันมีการเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ ทีนี้ฐานใหม่ของราคาตัวนี้มันก็จะกลายเป็นแบบเป็นอ่า RSI ส่วนนี้ก็จะกลายเป็นฐานใหม่ของราคาตัวใหม่ อืมนะฮะทีนี้เวลามีแรงขายมากๆ แล้วมันเบรกราคาแนวรับไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าราคามันอ่า RSI มันอยู่ที่บริเวณสักเจ็ดอ่าสามสิบเนาะแล้วมันก็มีการเบรกขึ้นเบรกราคามันมีการเบรกแนวรับไปนะครับ หลุดแล้วนะฮะกลายเป็นอะไรครับ ราคาก็จะลงต่อถูกต้องไหมครับ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ RSI อ่า RSI ก็ยังแจ้งยกขึ้น นั่นหมายความว่าอะไร มันเกิดเกิดความไม่สัมพันธ์กันของราคา อ้าว มันคืออะไรอีกล่ะครับแอดนะฮะมันคืออย่างนี้ครับ มันจะเป็นจุดที่อย่างแรกที่ผมบอกเนาะแรงซื้อแรงขายนะครับ แรงซื้อแรงขายนะครับ แรงซื้อแรงขาย อืม โอเค อย่างที่สองเนี่ยผมจะบอกว่ามันหาเป็นจุดหา bullish นะครับ แล้วก็ bearish โอเคไหมครับ อ่า ทีนี้นะครับ ถ้าเราเกิดมองว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ มันไม่มีการอ่าราคากับ อินดิเคเตอร์ มันไม่สัมพันธ์กัน เราก็จะมองไว้ออกว่า เออตัวเนี้ยมันเกิด bullish หรือ bearish divergence convergence หรือ hidden divergence อะไรก็แล้วแต่นะครับ นะแล้วเรามาพูดต่อเลยโอเคเมื่อเรารู้แล้วว่า มันมีแรงซื้อแรงขายเนี่ยเราเราจะเข้าหรือออกออเดอร์ได้อย่างไรให้บวกกับแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ เนาะทุกครั้งที่มีการเบรกแนวรับแนวต้านได้ต้องมีแรงซื้อซื้อมากๆมากๆมากๆตรงไหนครับก็ดูตรง RSI เนาะ มีแรงขายมากๆมากๆมีการเบรกแนวรับได้ก็ดูตรง RSI ตรงนี้นะครับโอเคไหมครับเวลามันมีการเบรกได้ทีนี้เราก็จะมาหา จุดนะครับ bullish bearish คืออะไรนะครับเพื่อนๆก็ มือใหม่หลายๆคนอาจจะงงเนาะ ผมจะมองอย่างนี้ครับจริงๆ bullish bearish เนี่ยแต่ละสำนักผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะไม่เหมือนกันเลยสักคน นะครับ อย่างผมเองผมก็จะได้ข้อสรุปและทริคของผมมานะว่าจุดตัวนี้คือ bullish จุดตัวนี้คือ bearish ส่วนจะเป็น convergence hidden divergence หรือ divergence อะไรต่างๆแล้วแต่นะครับมันแล้วอยู่แต่มุมมองนะครับว่าจะมองแบบไหน แต่ผมจะมองแบบนี้ครับว่า ผมจะมองอยู่สองแบบนะครับ คือ bullish กับ bearish นะครับส่วน convergence กับ divergence ก็ไปแยกเอานะครับ คือมันมันเกิดการแบบอาจจะแบบขัดแย้งกัน อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยน pattern กันนิดหน่อยนะครับอืมแต่โดยรวมแล้วมันเกิด bullish bearish ก็คือมันจะขึ้นอยู่แล้วล่ะครับหรือ bearish มันก็จะลงนะตาม ตามเทคนิคเนาะอาจจะลงขนาดไหนอาจจะกลับตัวหรืออาจจะย่อนะแต่เราก็ต้องมาดู แนวรับแนวต้านหรือตีฟิโบนัชชี ดูประกอบไปด้วยก็ได้นะครับทีนี้จุด bearish bullish ยังไงนะครับ นะฮะ เราจะเห็นราคานะ ตัวนี้ indicator นะครับเป็นจุดสูงสุดเลยถูกต้องไหมครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ราคานะฮะราคาตรงนี้ ทำ high อยู่แล้วใช่ไหมครับ ปรากฏว่ามันทำ high ใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ indicator นะครับมันกลับต่ำลง โอเคไหมครับ ราคามี high นะครับแล้วก็ทำ high ใหม่ นะ indicator นะครับทำ high แล้วก็ทำ low นะครับ ทำ low ใหม่นะครับ นั้นนั้นทีนี้มัน บ่งบอกอะไรครับ บ่งบอกถึงว่า มันมีการขัดแย้งและไม่สัมพันธ์กันระหว่างราคากับ indicator นั่นเองดังนั้นนั้นเพื่อนๆก็ลองลากกราฟดูก็ได้ครับนี่เห็นไหมเราจะเห็นยอดหนึ่ง นะยอดสองนะครับยอด RSI หนึ่งยอด RSI สองนะมันไม่สัมพันธ์กัน นะฮะผมจะบอกว่าการขัดแย้งด้านบน นะครับ ให้เรามองว่าเป็น bearish นะครับ ผมยังไม่พูดถึง convergence กับ divergence นะขัดแย้งด้านบนให้เรามองว่าเป็น bearish นะครับ ด้านบนยังไงครับราคาอยู่ด้านบนถูกต้องไหมครับ indicator อยู่ด้านด้านบนนะฮะถ้ามองแบบนี้เราจะมองว่าเป็น bearish bearish คืออะไรนะครับ bearish คือเรามีมุมมองว่าราคามันจะลงเพราะว่าราคากับ indicator มันไม่สัมพันธ์กันนั่นเอง โอเคไหมครับขัดแย้งกันด้านบนให้มองว่าเป็น bearish นะครับ โอเค ต่อไปเราไปหาจุด bullish นะครับนะฮะจุด bullish ก็คืออะไรครับ เมื่อกี้เราขัดแย้งด้านบนนะครับ ทีนี้เราจะมาขัดแย้งกันด้านล่างบ้างนะฮะเอาที่มันเห็นชัดๆตัวไหนเดี๋ยวผมจะหาสักครู่หนึ่งอ่าอ่ะนะครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว <laughs> อ่ะยิ่งยิ่งขึ้นสูงๆนี้น่าจะยิ่งชัด โอเค อ่ะโอเค เอาละ จุดนี้นะครับ จุด bullish คืออะไรครับ bullish ก็คือเป็นการจุดที่ราคากับ indicator ไม่สัมพันธ์กันนะครับ แล้วเรามองว่าขึ้นหรือขึ้นไปทดสอบแนวรับแนวรับแนวต้านสำคัญ แล้วก็อาจจะมีการเด้งเด้งกลับลงมาก็ได้นะฮะแต่จุด bullish เนี่ยครับเรามองแบบไหนครับ ยกตัวอย่างนะฮะกราฟราคาตัวนี้นะเห็นไหมครับ ราคาบริเวณนี้กับบริเวณนี้นะว่าราคาตัวนี้มันราคามันอาจจะทำ low อยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่ามันเกิดการทำ low ใหม่ขึ้นอ่ะโทษทีครับ ไม่ได้ทำ low ใหม่โทษทีเอาใหม่นะ มีการทำ low แล้วก็มีการยก low ขึ้นนะครับ แต่ indicator นะครับดูตรงนี้นะมันมีการกลับต่ำลงนะครับ ตัวนี้มีการขัดแย้งกันด้านล่างถูกต้องไหมครับอืมฮะราคามีการยกสูงขึ้นนะครับ indicator กับต่ำลงนะครับ มีการขัดแย้งกันด้านล่างเนาะโอเค ขัดแย้งกันด้านล่างตรงนี้ผมจะมองว่าเป็น bearish โอเคไหมครับ เป็น bearish เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองหาดูว่าจุด bullish กับ bearish นั้นนะฮะในกราฟที่เรามีการเทรดนะครับ ใช้อ่ามันมีเยอะไหม ผมว่ามันมีเยอะครับ มันมีการขัดแย้งกันตลอดเวลานะครับพอมันมีเกิด bullish หรือ bearish แล้วนะครับ ราคาอาจจะขึ้นไปทดสอบแนวรับแนวต้านนะฮะหรืออาจจะกลับตัวของราคาเลยก็ได้นะครับ อย่างจุดนี้นะครับ ราคามันเกิด bullish เนาะนะครับพอเกิด bullish เนี่ยราคามันก็จะมองว่ามันอาจจะขึ้นก็ได้เนาะโอเคไหมครับ หรืออาจจะไปวิ่งไปทดสอบแนวรับแนวต้านอะไรก็ว่าไปนะดังนั้นเราก็ต้องไปดูเทคนิคอื่นปัจจัยที่อื่นเพิ่มอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นก็ได้ครับ เพราะว่า bullish จุด bullish bearish เนี่ยมันมีการขัดแย้งกันตลอดเวลานะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะฮะฮะเห็นไหมครับ ราคามีการทำต่ำลงเรื่อยๆนะครับ มีการทำ low แล้ว low อีกแล้วก็ low อีกนะ แต่ indicator เกิดอะไรขึ้นครับ มีการยกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ มีการขัดแย้งกันด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้เรามองว่าเป็น bullish ถูกต้องไหมครับ อืม อ่า โอเค ขัดแย้งกันด้านล่างนี้ให้มองว่าเป็น bullish นะครับ ทีนี้เขาจะถามว่าพวกมือเก๋ามือเก๋าต่างๆเนี่ยก็ถามว่าอ้าวแล้ว convergence กับ divergence hidden divergence เนี่ยดูกันยังไงนะครับ ผมก็จะใช้แค่ convergence กับ divergence เนาะนะครับ ทีนี้ครับผมจะมองแบบนี้ เวลามันมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นเนาะ ถ้าราคานะครับกับ indicator วิ่งเข้าหากันแบบนี้ อ่า วิ่งเข้าหากันแบบนี้ ผมจะมองว่าจุดนี้เป็น convergence โอเค โอเคไหมครับ แต่ถ้า indicator นะครับ วิ่งหนีกันอย่างนี้นะครับ ผมจะมองตัวนี้ว่าเป็น divergence โอเคไหมครับ เอาละ เรามาดูกันเมื่อกี้มีจุด bullish bearish แล้วเนาะ เราก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนเป็นจุด เราจะรู้แล้วว่าตัวไหนเราจะหา bullish bearish ได้นะครับยกตัวอย่างกราฟตัวนี้นะฮะ ขัดแย้งกันด้านล่างเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดจุด bullish โอเคไหมนะครับ แล้วแอดแล้วมันเป็น bullish convergence หรือ divergence ครับ อย่างที่ผมบอกราคาวิ่งเข้าหากันอ่าราคากับ indicator วิ่งเข้าหากันนะครับ พอวิ่งเข้าหากันเราก็จะมองว่าตัวนี้เป็นจุด bullish convergence นะครับ เกิด bullish convergence เกิดขึ้น โอเค ราคาเป็นไงครับ ก็มีการยกสูงขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมนะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวเราไปหาจุดใหม่นะครับ ในจุดเมื่อกี้ จุดไหนได้ ตึ๊ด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 กราฟเมื่อกี้นะ ขอโทษทีครับอ่า ราคานะครับ มีการทำ high แล้วก็ทำ high อีกรอบหนึ่งแต่ indicator แจ้ง low นะครับ high แล้วก็ทำ low เนาะ โอเคเดี๋ยวดูใหม่นะ high higher high นะครับ แล้วก็ high แล้วก็ low นะครับ ปรากฏว่าอะไรครับ ตัวนี้มีการขัดแย้งกันด้านบนนะครับ ด้านบนเนาะนะครับ ขัดแย้งกันด้านบนแล้วมองว่าเป็นอะไรครับ เป็น เป็น bearish ถูกต้องไหมครับ อืม ทีนี้เราจะมองว่าเป็น convergence หรือ divergence ครับ indicator กับราคาวิ่งหาวิ่งหนีกันนะครับ มองว่าเป็น อ่า divergence โอเคไหมครับนะเราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะว่าเป็น divergence เอาละ ทีนี้เพื่อนๆก็จะแยกออกเลยว่า ตัวไหนเป็น bullish ตัวไหนเป็น bearish ตัวไหนเป็น convergence ตัวไหนเป็น divergence นะครับ หรืออาจจะมีมันจะมีที่เราเคยได้ยินว่า hidden divergence ก็มีครับ ทีนี้มันสำคัญไหม มันก็ไม่ได้สำคัญมากนะครับ เรามอง bullish กับ bearish ให้ออกนะครับ ส่วนจะเป็นการย่อตัวของราคา หรือกลับตัวของราคา ให้เราไปดู แนวรับแนวต้านแล้วก็เทรนด์อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันสัมพันธ์กันไหมนะครับ นะในการใช้ RSI เนาะก็จะมีเพียงอยู่ประมาณนี้นะครับ หาแรงซื้อแรงขายของราคา แล้วก็หากุดจุดกลับตัวของราคา วันนี้เราก็จะเจอคำว่า bullish กับ bearish นะครับ จะเป็น bullish divergence หรือ bearish divergence เป็น bullish convergence หรือเป็น bullish อ่า bearish convergence นะครับ นี้เราก็จะมองออกแล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆลองไปทำการบ้านดูเนาะ เราก็จะเห็น เอ้ย โอ้โห มันเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมราคามันถึงย่อ ทำไมราคามันถึงดีด ตัวนี้มันเกิด bullish นี่ มัน ตัวนี้มันเกิด bearish เนี่ย เราก็ต้องระวัง นะครับ แล้วเราก็จะเจอกันอีกเยอะมากมายนะครับ ในจุดหา bullish bearish นะครับ ราคามันจะดีด หรือราคามันจะทุบนะครับ เราก็จะรู้ได้ว่าตัวไหนเราควรจะระมัดระวัง ตัวไหนเราควรจะเข้า โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ แล้วก็กดติด จับตะไคร้ อ่า แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนที่แบบว่า เอออยากรู้ว่าจุด bullish bearish นั้นเป็นยังไง ผมก็จะพยายามที่จะทยอยลงคลิปบ่อยๆนะครับ เพราะ อ่า ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยว่างนะ แต่พยายามที่จะหาเวลาว่างมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ใครมีข้อมูลดีๆเจ๋งๆก็ส่งมาให้ผม นะครับ ไว้แชร์ให้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับ โอเค นั้นไว้ติดตามที่ ไว้ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ